ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วดู MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
เสียบของไหว้
แรงนะ
ส่งให้แกไม่ใช่มึงเสียบ ใจเย็นให้ครับ
ทีละนั่นนี่เลยเอาพร้อมกันเลย
สุดท้าย
เดี๋ยวค่อยไปโน่นเนาะ
ครับเอาทีละสาย
อ่ะว่าตามนะ นะโมเม พระภูมิเทวานัง ภูปะทีปะ จะปุผัง สักการะ วันทานัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สะปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริ พุนชันตุ แล้วมาช่วยกันปักไหม คนอื่นด้วย มาเลยมาเลย ทุกคนทุกคน น้องใหม่ด้วยมีจุดมาอีกไหม เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ พวงมาลัย
ไม่เป็นไรนี่อธิษฐานเลย
เรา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 
โอเคเนาะ อธิษฐาน
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เออถ่ายถ่ายรูปรวมแบบหันหน้า
ได้ครับได้
ย้อนแสงไหม
ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้น สวยสวยสวยครับได้เยอะ ชีวิตเรียงเรียงหน่อย
มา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 